ผมไปดู quest ก่อนนะครับว่าเขาให้ทำตรงไหนนะ มีอยู่สองเกาะนะครับ เกาะแนวยาวอย่างเงี้ยครับ เราลองดูก่อน แนวยาวน่าจะนี่นะครับ คัส คัสเลสเค นะ แบบนี้นะครับ นี่ไงสำเนาถูกต้องเลย ใช่ไหม ใช่แหละผมว่า นี่ไง ใช่ถูกแล้ว เลี้ยวมานิดนึง อันนี้ออก เลี้ยวมาประมาณ สี่สิบห้า องศา งั้นกางมาเรือครึ่งเดียวพอ ไป เดี๋ยวจะได้ไม่เร็วมากนะครับ แต่ถ้าเราตรงแล้วก็เร็วได้เลย กำลังไปนะครับ เราเลี้ยวมา อ่า ทางซ้ายหน่อยนะ ประมาณเวสนะครับ นู่นเลยนะ เลี้ยวออกนู่นเลย นู่นนะครับ ตัว เอส ดับเบิลยู อ่ะ
Five minutes later.
แล้วก็เอาใบเรือขึ้นหน่อย สักครึ่งหนึ่ง เออ อ่ะ ไป นี่แหละ เกาะนี่แหละ Castle Castle เอ่อ Castle K นะ โอเค เอาใบเรือขึ้นครับ จอด ปั๊บ ผมว่าใกล้อีกหน่อยดีไหม ทุกคน เดี๋ยว ไปเอาฉมวกดึงกัน ผมว่าดึงสะพายได้อยู่นะ ถึงไหมเดี๋ยวลองดู เอ้ย ดึงอะไรมา โอเค ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเรือใหม่ครับ อื้อหือ เรือวนจัด ครึ่งหนึ่งพอ เดี๋ยวเราจะไปจอดเทียบท่าตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เหมือนเรือคนจะโดนนะหรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่ามาหาเราอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้แหละครับพอแล้ว เอาอันนี้ขึ้นปั๊บ เอาไปเรือขึ้นปั๊บอย่าชนนะ โอ้ยชนไปหนึ่ง จบเลย อุตส่าห์มาดีแท้ๆชนไหม โอเคไม่มีแตกไม่มีเสียหายก็ถือว่ายังไปได้ เฮ้ย จะหมุนไปไหนวะเนี่ย ผมก็ปรับแล้วไม่เหรอ เอายังขึ้นไม่หมดอีกจบเลย ไม่เป็นไรทางนี้ก็ได้ เฮ้ยเรือมันจะมาหาเราเปล่าวะเนี่ยเรือผีอะน่ะ ใช่ไหม ผมดูก่อนเนี่ย เหมือนมันจะมุ่งหน้ามาหาเรานะเรือผีอะ ไม่มีคนเลยอะแถวเนี้ย ทำไมเหมือนจะโดนแล้ววะ เดี๋ยวถ้ามันมาใกล้กว่านี้ค่อยหนีนะครับ นู่นนะครับเรือคนน่ะผมว่าจะไล่เรือคนนะ แล้วก็นะครับเรือคนตรงนู้นไม่มีนะครับมันกำลังอยู่แถวๆนั้นแหละก่อนนั้นน่ะ งั้นนะยิงมาแล้วโอเคมันเพื่อนมันเป็นล่อล่อเป้าให้เรานะตอนนี้ ไป แตกเฮ้ยไม่แตก แตก แตกโอ้โหสองนัดนุ่นเงี้ยแตก แล้วพวกนี้ก็มีทอ กินไม่ได้ ว่าตรงนี้แหละ เอาเลย ไม่เจอว่ะ เอาเจอครับมาดิโอ้โหโคตรแม่นน่ะ อะไรกันครับนี่ อ่ะรีบเลย เพื่อนมันยิงยับยับอะตอนเนี้ย เฮ้ย
How much longer can you last?
แตก มาดิ รีบไปนะครับ เอ้า กดเลขห้าไม่เห็นเหรอทำไมไม่เห็นได้เลยเอ้ากด ก็ได้อยู่โอเค ไป เดี๋ยวไปไว้ในใต้ท้องเรือ
My galleons will overwhelm you!
มันก็ พูดยาวๆเลยอันนี้นี่ก่อน ไปดู อันนี้ต่อไปนะครับ quest ต่อไป อ่า เกาะเหมือนรูปงูรูปขวาน รูปงูรูปขวาน นี่ไง นี่นี่นี่ใช่เลย แม่น นี่ไง โอเคนะ เราวนมานี่หน่อยหนึ่ง วนเกาะนี่นิดหน่อยหนึ่งอ่ะ น่าใช่ เดี๋ยว
I was born to rule the sea.
อ่ะ ไม่เอา ไม่ตรง ตรงทำไมอ่ะ ไป ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อน
Twenty minutes later.
นั่นแหละ ผมว่าน่าจะเกาะนั่นแหละ ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะเกาะไหนละ หรือว่าไม่ใช่วะ เออ เกาะนี่แหละ มันเลี้ยวอยู่เนี่ย ใช่ไหม นี่ไง โอ้โห เจอสักที ไป เอาไปเรือขึ้น ชะลอ มับ ตูม ยัง โอเค เออ มาดิ รอบนี้ได้อยู่ ดูลาดราวแล้วไม่มีตัวนะ เดี๋ยวก่อน ผมขอดูนี่ไว้หนึ่ง quest เนี่ยมันจะอยู่ตรงหัวตรงนู้นเนี่ย หัวตรงนู้นเลยอะมีตัวเกิดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวขออันนี้กัน เอากระสุนกัน จัดไป เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเอ้ย บอส ผมเจอบอสว่ะทุกคน เดี๋ยวกัน ไม่ไหว เจอบอสไม่ไหว เจอบอสเดี๋ยวกัน เอาสไนสอยมัน ไม่ก็ระเบิด ได้หัวกะโหลกอะเนี่ย ไม่ก็ใช้แคนนอนไหม รีโหลดเปี้ยงเลย ตูม ไม่แตก โอ เอ็ม จี แมน ไม่แตกว่ะ เอาระเบิดนี่ไปเก็บกัน มา ระเบิดนี่อย่างเดียวเลยมา เล่นระเบิดครับผม สายสายระเบิด สายระเบิด นี่ไง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง มาสิ มาสิ นี่ไง เฮ้ย มันกิน มันกินกล้วย มันกินกล้วย นี่ไง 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 ไม่ตายเลยว่ะ เฮ้ย กระสุนหมดแล้วเนี่ย มาดิ เชิงมวยมาดิ อุ้ย มันน่าใกล้ตาย อ้าว ตายเฉย อะไรกันครับเนี่ย ตายเฉยเลยอ่ะ easy จัดจัดแสดงว่าเลือดมันเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวกระโหลกไปเก็บก่อน ได้มาหนึ่งกระโหลกว่ะ แล้วก็มีอันนี้อีก ยังมีกล่องสมบัติอีกกล่องหนึ่งนะ โอเค โอเคครับ งั้นเราก็เอาไปไอ้นี่เลยดีกว่า กลับบ้านดีกว่าไป เดี๋ยวทำไอ้นี่กัน บ้านอยู่ไหนเอาโพสเอาโพสโอ้เลี้ยวไกลอยู่นะ เอาโพสตรงนู้นดีไหมนี่ดีกว่าเอาโพสนี้ดีกว่ามั้ง มา เนี่ยเราเลี้ยวไปตรงยาวๆเลย ถ้าเราจะไปเนี่ย ถ้าใครรู้ไอ้ quest ไอ้ส่งเสื้อผ้าก็บอกเลยนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าไปส่งที่ไหนอ่ะโอเคไป เดินหน้าเต็มกำลังเฮ้ยพอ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 ไปแล้วไปแล้วไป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 
Twenty minutes later.
โอเคครับ อือหือล่อไปหนึ่งล่อไปสอง เอาอีกแล้วผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเค พอ จอด ตูม อีกทีนึง เออ ล่วง ชิบหาย รั่วเลย มาตักน้ำมาก่อน ปั๊บ ขี่มาแล้ว เอาของมาขายเร็ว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  เอาเฮ้ย โอ้โห ตก อัญมณีจะไปขายที่อี ไอ้ใครวะ ไม่น่าใช่ ไอ้นี่ไหม นี่ครับ เซลได้นะ จัดไป ได้มาสองพันนะ เดี๋ยวเอามาขายต่อ ได้หัวกะโหลกมาสองอันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปขายนอกรอบก็ได้อันเนี้ย โอเคทุกคนก็ชอบอย่าลืมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งผมเลยนะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นเกมอะไรก็เลยตามทุกคน ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย โอ้โห ลงเรือครั้งนี้เจออะไรเต็มทุกอย่าง